ตอแหล
อาจจะได้แอปจาก TikTok บ้าง เพราะ TikTok เนี่ยแอปมันทำให้คนสวยไง ทำให้คนไม่ตรงปก TikTok อะแอปมันไง บางคนขี้เหร่จะตายพอไปออกแอปแล้วหูสวย พอเจอตัวจริงแม่งไม่ตรงปกเลย
เป็นกระแสสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวนะคะ หลังจากไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมากับการปะทะฝีปากเดือดของแม่วรรณคุณแม่ของฟร้อง ศุภกิจอดีตแฟนเด็กของเอชุติมา จนโซเชียลมีการแชร์แต่ละคำแต่ละประโยคของคุณแม่ในรายการ ขณะที่หนุ่มกรรชัยพิธีกรเองนะคะถึงกับเอ่ยปากบอกว่าแม่ตัวตึงค่ะ ซึ่งในรายการนะคะหนุ่มกรรชัยค่ะยังออกปากขอแม่ว่าแม่หน้าตาสะสวยแม่เปิดหน้าให้ดูหน่อยได้ไหมหลายคนบอกอยากเห็นหน้าแม่จังเลยข้างบนเนี่ยตึงมากแม่ตึงมากตึงทั้งนิสัยเลยแม่ฟร้องนะคะก็เปิดหน้าให้เห็นหนุ่มกรรชัยค่ะก็ออกปากชมแม่เขาเนี่ยสวยเห็นไหมล่ะพร้อมแซวพ่อนะคะบอกว่านั่งยิ้มถามพ่อว่าเคยโดนด่าบ้างไหมนะคะซึ่งก็ได้ยินเสียงพ่อตอบว่านานๆที
ตึงมาก แม่ตึงมากตึงทั้งนิสัยเลย
เปิดเหรอคะ
<laughs> ขอดูหน่อยเนี่ยคนเขาอยากเห็นจริง นี่เห็นไหม แม่เขาสวยนะเห็นไหมล่ะ เนี่ยพ่อนั่งยิ้มกลิ่มนะพ่อนั่งยิ้มนะเมียสวยนะ พ่อโดนด่าบ้างไหม โดนไหม นานๆทีเมื่อก่อนบ่อย แม่ด่าเก่งนะ ใช่ไหมเอา
ค่ะ
โดยแต่ละประเด็นนะคะที่ชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงแม่กันมากมายหลายเรื่องค่ะโดยเฉพาะประโยคที่คุณแม่ของฟร้องนะคะตอบพิธีกรหนุ่มกรรชัยที่ถามว่าทำไมฟร้องถึงเลิกกับเอชุติมาว่าเพราะเอนะคะไม่มีงานไม่มีเงินหมดตัวแล้วแม้แต่เอก็ยังย้อนถามสุดช้ำว่าพอไม่มีเงินแล้วหมดความหมายหรอโดยชาวเน็ตนะคะต่างก็จี๊ดใจกับคำตอบแม่กันมากมายนะและก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องนั้นนะคะหรือคำพูดแรงๆของแม่อดีตแฟนที่ประกาศกลางรายการว่าไม่อโหสิให้เอไม่อยากเห็นไม่อยากเจอหน้าอีกและไม่ขอดูละครหรือว่าผลงานใดๆด้วยค่ะ
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับกับวันนี้ที่ลูกเราจะต้องมาเผชิญเหตุการณ์ที่ อายุยังน้อยแต่ต้องเจอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันพูดไม่ถูกเนาะกับพฤติกรรมที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยนะ ที่เขากลับคำพูดทุกอย่างเลยอะ
อะไรบ้างอะครับผมที่แม่จำได้ครับผม
อย่าง พฤติกรรมเหมือนว่าบ้านเขาจะเอาเขาจะผ่อนเองอะไรเองรับเองเงี้ย อ่ะตอนนี้เขากลับแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อเงินสดอะไรนะที่ว่ารถอะซื้อสดแล้วลูกชายเราเอาไปไฟแนนซ์เนี่ยมันไม่ใช่ละเขากลับคำแล้วไง ทุกอย่างอะ
อืม
มันเสียความรู้สึก
อืมแต่พี่เอพูดในรายการว่าเขาสาส่งเสียเลี้ยงดูมาตั้งแต่เรียน่
ใช
ปีหนึ่งตรงนี้คุณแม่สึง้
อันนั นอ่ะคือข้อตกลงที่เขาไปขอลูกเราที่บ้าน ว่าเออเขาจะเลี้ยงดูเองนะน้องวันไม่ต้องห่วงนะ
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องมาขอเงินพ่อแม่
อ๋อ
เขาจะเอาน้องอ่ะไป ทำงาน แล้วก็เหมือนว่าได้ส่งมีเงินได้มีเงินเก็บ แต่ทุกวันนี้ไม่เคยเลย6
อ่า
ปีมา
อ่า
บอกมีแต่งานมีแต่งาน แต่คือโทรศัพท์มาบอกว่าน้องวันจะมีงานแล้วนะอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่
อ่าตอนที่ไป
สุดท้ายลงท้ายด้วยยืมตังค์50,000ได้ไหม
อื
ทุกครั้ง6
ม
ปีมาเนี่ย
ตอนที่ไปขอนี่คือเขาไปขอลูกแม่มาดูแลเป็นในฐานะอะไรครับ
แล้ว ก็คือเหมือนดูแลเหมือนคล้ายๆเหมือนเขาจะ คล้ายๆเหมือนเขาจะคบกันอะเขาเป็นแฟนกันคบกันเงี้ยแต่เราก็บอกเขาแล้วว่าเออถ้ารับได้ลูกรับได้ก็โอเคม้าก็รับ
อ๋อ
ถ้าลูกรักใครเราก็รักอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
อย่างตอนนี้เองกระแสมันตีกลับด้วยค่ะการออกมาเรียกร้องความยุติธรรมแต่ว่ากระแสกลับจะมองว่า ครอบครัวอาจจะโดนถล่มหนักเลยตอนนี้เหมือนกันนะคะอยากจะบอกอะไรบ้างอะ
เหมือนพอหมดประโยชน์แล้วก็เท
เพราะว่าเพราะใน
ครอบครัวเราเหรอคะ
ทางพี่
ใช่ครับเพราะว่าในคำพูดที่คุณแม่พูดใน
ใช่ค่ะ
ในรายการเมื่อกี้ครับแม่
รายการว่า
เลิกกันเพราะพี่
ที่เลิกกันเพราะว่าหมดตัว
เอหมดตัว
ใช่พี่เอเขาไม่มีเงินจริงๆเราก็บอกตรง
อันนี้แม่คุณแม่ทราบได้ไงครับผม
เพราะว่าเรารู้ปัญหาเพราะว่าพี่เอยืมเงินเราอยู่
อ๋อ
แล้วปัญหาลูกเราก็บอกเออพี่เอไม่มีงานนะม้าตอนเนี้ยเงินหมุน
อ่า
ใช่
ไม่ทัน
แล้วคือก็ออกจากบ้านไปแล้วตอนที่เลิกกันนะออกจากบ้านไปเลย
อ่า
เออเขาออกบ้านไปเลย
แล้วก็
ทั้งนี้นะคะในโลกออนไลน์ค่ะล่าสุดมีการเปิดวาร์ป Facebook ส่วนตัวแล้วก็ TikTok ของคุณแม่วรรณนะคะนักสืบโซเชียลเข้าไปแอบส่อง Facebook คุณแม่ที่เจอแต่ละโพสต์นะคะที่บอกได้เลยว่าแม่เนี่ยน่าจะตึงมานานแล้วค่ะไม่ใช่แค่ไปออกรายการ
ตอแหล
กับเราไม่มีอด ถ้าข้าวหมดก็กินเราค่ะ
โดยถ้าย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคม 2565 นะคะคุณแม่ได้โพสต์ข้อความที่ว่าแบบนี้ต้องโหนกระแสโหนกระแสโหนกระแสและช่วงเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะก็ได้โพสต์ข้อความฟาดเบาๆนะคะพร้อมแท็กถึงลูกชายด้วยว่าหนีอะไรหนีได้แต่ถ้าจะหนีผลของการกระทำของตัวเองไม่ได้กรรมที่ก่อเอาไว้มันต้องย้อนกลับไปหาคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าพระจะลงโทษคุณอย่างหนัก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  ขณะที่พบว่าไม่กี่วันก่อนมาออกรายการโหนกระแสนะคะคุณแม่ของฟร้องนะคะก็ยังได้ลงคลิปตัวเองเต้นพร้อมกับแคปชั่นที่ว่าเวรกรรมมีจริงตามชาตินี้แหละไม่ต้องชาติหน้ากรรมมันติดจรวดใครทำอะไรไว้มารับกรรมนั้นอย่างสาสมสาธุ นอกจากนี้นะคะลีน่าจังจันจาค่ะยังออกมาวิจารณ์ถึงข่าวเปิดวาร์ปแม่ฟร้องนะคะในทำนองที่ว่าโอ้โหก็อายุนางเนี่ยน้อยกว่าเอแก่กว่านางอีกอะเป็นดาว TikTok ด้วยนะอาจจะได้แอปจาก TikTok บ้าง TikTok เนี่ยแอปทำให้คนสวยไงทำให้คนเนี่ยไม่ตรงปก
เขาบอกโซเชียลเปิดรับแม่ฟอง บอกเลยสวยสุดแซ่บแถมเป็นดาว TikTok ด้วยนะ โอ้โห ก็อายุนางน้อยกว่าเอ้อะ เอ้แก่กว่านางอีกอะ เป็นดาว TikTok เลยนะ อาจจะได้แอปจาก TikTok บ้างเพราะ TikTok เนี่ยแอปมันทำให้คนสวยไง ทำให้คนไม่ตรงปก TikTok อะแอปมันไง บางคนขี้เหร่จะตายพอไปออกแอปแล้วหูสวยพอเจอตัวจริงแม่งไม่ตรงปกเลย
เป็นไงล่ะคะ แม่ฟร้องเนี่ยสวยไม่ธรรมดาจริงๆใช่ไหมคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่ายังไงกันบ้าง เข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ